แผ่นดินไหวเมื่อวานว่ากันว่าแรง แต่เขาก็วิจารณ์กันต่อว่า after shock หลังจากแผ่นดินไหว after shock หลังจากนี้จะแรงกว่า เผลอๆจะไปถึงขั้นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทางการเมือง กลุ่มความคิดที่เรียกว่าก้าวไกลเสียด้วยซ้ำ ตั้งรับกันอย่างไร อ่านทะลุเกมไปถึงไหนครับ
เชิญค่ะ
ก็ต้องเตรียมรับ สถานการณ์ที่แย่ที่สุดไว้นะครับ ก็ต้องเตรียมตามตรงว่าก็ต้องมองไปถึงแบบนั้นนะครับ
ครับ ครับครับ
นะครับแต่ว่ามันจะนำไปสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไหม
ครับ
ผมก็ ยังคิดว่า ความคิดพวกเราคือความคิดนะครับ อย่างที่ ช่วงอนาคตใหม่ถูกยุบคุณธนาธรบอกว่าอนาคตใหม่คือผู้คนและการเดินทาง
ครับ
มันไม่ได้อยู่ที่คนใดคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะเราเชื่อว่าความคิดที่อยากจะทำให้ประเทศนี้มันดีขึ้น
ครับ
นะครับ มันควรจะดีกว่านี้เนี่ยมัน
ครับ
ไม่หายไปไหน
โอเค
ครับ
โอเค